สวัสดีครับพบกับรายการเทรนนิ่งวอร์เรดี้นะครับรายการที่นําเสนอเรื่องราวดีๆมีสาระและก็เป็นประโยชน์ต่อการฝึกอบรมด้วยนะครับวันนี้เรานําเสนอเป็นตอนแรกของรายการนะครับซึ่งท่านสามารถรับชมรายการนี้ได้อย่างต่อเนื่องในเว็บไซต์ของทางสถาบันนะครับเเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะนําเสนอกันนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผูคลิกภาพและการแต่งกายนะฮะซึ่งโดยโปกตทิทั่วไปแล้วเนี่ย คนที่รับราชการเนี่ยก็จะมีบุคลิกภาพและการแต่งกายที่คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าในสถาบันเนี่ยเราก็จะมีน้องอยู่คนหนึ่งนะฮะที่มีบุ <ๆ S 1> คลิกการแต่งกายที่ดูโดดเด่นครับไม่ค่อยเหมือ,อมนคนอื่นๆครับแต่ว่าเขามีความมั่นใจแล้วก็มีบุคลิกภาพที่เป็นตัวของตัวเองนะครับเป็นแขกรับเชิญของรายการเราในวันนี้ครับพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณต้นภูวดลน,นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาในชุดนี้เรียกว่าก็เป็นชุดทํางานนี่แหละครับชุดทํางานคือมาทํางานมามาทงานมาชุดนี้เลยครับมาชุดนี้ที่ถ้าผมไปเจอที่อื่นที่ว่าเป็นชุดไปเที่ยวนะก็ก็มีหลายคนทักเหมือนกันว่าเอ้ยนี่มาทํางานหรือเปล่าหรือหรือไี้ทำรับราชการหรือเปล่าก็ก็มีก็มีคนทักหลายคนนะปกติทุกวันแต่งตัวประมาณนี้ออกถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าผม อยู่สถาบันอยู่ข้างในไม่ได้ออกไปเจอวิทยากรไม่ได้ไปพบผู้บริหารหรือว่าไม่มีโครงการข้างนอกครับผมก็จะจะแต่งตัวแนวเนี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมไม่ต้องมีฝุกอบรมมีโครงการมีงานที่มันเป็นทางการเนี่ยผมก็จะเป็นอีกอีกภาพหนึ่งครัือน้องต้นเนี่ยเป็นคนที่ทํางานอยู่ในโครงการฝึกอบรมเรียกว่าเป็นเทรนนิ่งนะครับงั้น การแต่งกายเนี اي, ่ยครับถ้าเป็นพิธีการก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้คือไม่ได้ออกงานก็ไม่ได้ไปไหนคือเรารู้สึกว่าในเมื่อเราอยู่ข้างในแล้วการทํางานเราไม่ได้ออกไปเจอผู้คนภายนอกก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากแต่งตัวที่มันเป็นเป็นบุคลิกเป็นสไตล์ของเราครับรู้สึกว่าอันนี้แนวคิดของน้องต้นในการแต่งกายโดยมากเนี่ยเรามีแนวคิดเกิดจากอะไรว่าวันไหนจะแต่งตัวยังไงไปทํางานไปคือคือจริงๆแล้วเนี่ยคือคือในภาพภาพลักษณ์ของคนทั่วไปก็จะมองอย่างข้าราชการอย่าง ธนาคารอย่างตำรวจทหารหรืออันนี้ก็จะมีภาพลักษณ์เป็นฟอร์มเป็นฟอร์มใช่ครับแต่นี้ผมก็มองว่าราชการปัจจุบันนี้มันมันควรจะจะมีอะไรที่มันอาจจะไม่ไม่มีกรอบมากนักแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหลุดโลกนะครับันก็เป็นรูปแบบเดิมคือราแตงตัวถ้าไม่ใช่ไม่ใส่เครื่องแบบราชการก็จะปลูกท้ายบ้างอะไรบ้างแต่ที่ผมขอพี่ตจาก่อนวันจันทร์นะผมแต่งเครื่องแบบนะ ทุกวันจันทร์วันจันทร์ผมเนี่ยแบบเห็นผมแต่งตัวเนี้ยคือปกติวันจันทร์เราจะแต่งเครื่องแบบกันซึ่งตอนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าคุณต้นเนี่ยแต่งทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ที่ผมแต่งตัวเนี้ยแบบหลุดโลกนี้แต่วันจันทร์เนี่ยผมแต่งเครื่องแบบจุดกะกียแต่ว่าอย่างวันอื่นๆอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดผมอยู่ข้างในสถาบันไม่ออกไปไหนทํางานเองข้างในเนี่ยผมก็อยากจะเรียกว่าเติมสีสันให้กับการทํางานในแต่ละวันครับที่จะเป็นพิธีการที่เราไป ผรรมไปสัมมนาเนี่ยรูปแบบอย่างนั้นเป็นยังไงถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงหลักการแต่งกายนะครับ,รบจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ได้ฟังวิทยากรมารหรือว่าได้อ่านหนังสือรหรือว่าได้ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยแล้วก็นํามาปรับใช้ในการทํางานถ้าเกิดว่าเรา แต่งกายที่เป็นทางการต้องอยู่หน้าเวทีจะต้องพบผู้บริหารพบเบี้ยกรหรือว่าเป็นพิธีการเนี่ยเราก็จะต้องแต่งอย่างอย่างนี้อย่างที่เ่จอใส่เนี่ยเป็นชุดสูทแล้วก็มีเนผูกเนคไคร์ผ้าสตรีก็ต้องสวมกระโปรงหกางเกงแล้วก็รองเท้าก็ต้องเป็นรอ้าหุ้มส้นนะครับแล้วก็ต้อง ก,กระดุมกระดุมอะไรก็คือตามแบบแผนตามแบบสากลอ่ค,ออคือตามลักษณะของงานใช่ครับท<ช>ี่อพอเป็นมาเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นส่วนตัวตว,วันนี้อย่างวันนี้ผู้ต้นยืนนห้ดูหน่อยนะยืนใี้ดูหน่อยว่ารูปแบบในวันนี้นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับก็จะเ,เรียกว่าอันนี้เรียกว่าเป็นนี่ผูกกระต่ายผูกกระต่ายเต็มจริงไหมผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันก็เป็นแฟชั่นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเห็นวัยรุ่นปัจจุบันนี้ครับก็จะใส่เสื้อลายสก๊อตผูกผูกกระต่ายบ้างผูกใไทเส้นเล็กๆบ้างอะไรเงี้ยนี่ก็คือว่า มันก็เป็นสีสันการแต่งกายอย่างหนึ่งที่เราถือว่าอยากจะมือว่าเติมความสดใสกับชีวิตในการทํางานในแต่ละวันนะครับนั่งได้ยังครับนั่งเจอแล้วนั่งครับแต่จริงแล้วเนี่ยผู้หึิงคนทุกคนก็ไม่สามารถแต่งตัวนี้ก็ต้องดูบุคลิกตัวเองด้วยนะก็เช่นบุคลิกหน้าจะแบบไหนถึงจะแต่งแบบนี้ได้ก็ก็โดยทั่วไปแล้วก็ควรจะดูแต่ผมก็ไม่คิดว่าดูหรือไม่ดูผมก็ถือว่าผมอยากแต่งผมก็แต่ง มันต้องประกอบกันเช่นรองเท้ารองเท้าเสื้อเเสื้อก็ต้องแมทหรือว่าีป็นแมทผมเนี่ยอย่างจะเป็นผมเนี่ยก็อย่างนี้ไม่ได้อเน็ตถึพอก็โอเคครับอันนี้ก็หมายถืงว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นทางการหน่อยนะเป็นทางการอยู่นะครับอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราแก่เกิดไปมากกว่านี้หรือว่าเราเป็นผู้บริหารหรือว่า เติบโตในสายงานแล้วเนี่ยคิดว่าการแต่งกายของผมยังไม่เหมาะสมนับต้องเปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนนี่ผมต้องเรียนท่านท่านผู้ชมนะครับว่าเราก็ต้องดูกาละเทศาแล้วก็โอกาสด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมยังถือว่า เรายังสามารถจะสะดวกกับการแต่งตัวได้สะดวกกับการทํางานได้ผมก็เออเราก,เราก็เราก็ทาไปกอดทีนี้ในการทํางานอย่างที่ว่าเป็นอย่างนี้และเป็นทางการ,รไม่เป็นทางการ,รแล้วน้องต้นเป็นส่วนตัวไปเที่ยวเนี่ยแต่งตัวยังไงครับไปเที่ยวนี่ผมก็ต้องดูว่าไปที่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่าเ,าเรานัดเพื่อนเจอกันทานข้าวเย็นหรือว่าไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราก็จะแต่งเป็นเสื้อเชิ้ตบ้างจะชุดนี้ไปได้โหมสบายมากแล้วก็มันไปเพื่อน เป่าปากเลยวิดวิวเลยครับทั้งวันใช้ได้เลยชุดนี้ก็คิดว่าได้ครับแต่ที่เกิดว่าอย่างไปเดินสวนยิจุจาไปต่างี้ยผมก็จะนุ่งขาสั้นบ้างมีใส่เสื้อเชิดเอ่อเสื้อยืดบ้างก็แล้วแต่โอกาสคือพูดง่ายว่าหลักการแต่งกายเราก็ต้องดูความเหมาะสมสถานที่ที่เราจะไปเพราะมันมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าการแต่งกายเนี่ยถ้าเราโอเวอร์เดรสหรือว่าแต่งแต่ง เกินกว่ามาตรฐานนิดนึงเนี่ยเราก็จะดีกว่าที่ว่าเราแต่งอันเดอร์เรทคือบางทีเราไปเจะรู้สึกไม่มั่นใจเผือไว้หน่อยเผือไว้หน่อยดีกว่าใช่ครับถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวที่มันไม่สอดคล้องกับสถานที่กับงานตวเนี้เราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจล้วก็จะรู้สึกว่าอไม่อยากไปงานนั้นคือไม่ไปดีกว่าเคยมีคนคอมเมนต์เสียงสะท้อนกลับมาไหมค้ัการแต่งกายของคุณต้นมีครับมีอย่างไรบ้างครับมันก็มีสองกระแสครอย่างถ้าเกิดว่าพี่ๆที่อยู่ที่สาวการหรือที่สถาบันเนี่ย เห <h ats> ็นเราแต่งตัวอย่างเงี้ยมาเขาก็จะชมเขาก็จะชอบแบบเออดีเป็นสีสันแบบเอวนี้แต่งตัวดูแปลกตาดีแต่ก็ไม่ได้ว่ามีเสียงตาหนินะครับแต่ก็จะมีบ้างบางส่วนที่ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ได้มาตําหนิโดยตรงหรือว่ามองว่าเป็นปัญหาต่อการทํางานเพราะว่าในนภาพของการทํางานที่เป็นทางการหรืออะไรเงี้ยท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเราก็แต่งตัวเหมาะสมแต่อย่างวันธรรมดาวันที่ไม่ได้ต้องออกวิธีการเนี่ยเราแต่งเนี้ยมันก็ถือว่าสร้างสีสันให้กับ การทางานให้กับหน่วยงานของเราที่มันให้อะไรกับตัวเราเช่นมันให้ความมั่นใจไม่เหลือให้ความรู้สึกยังไงกับตัวเราที่เราสามารถเลือกการแต่งกายได้ตามสถานการณ์ได้อืมผมมองว่าตรงนี้มันทําให้เรารู้สึกว่าได้ได้เติมอย่างอย่างก๋กวยเตี๋ยวเนี่ยต้องรปรุงไหมครับ,รบก็ต้องปรุงแน่กนน็ต้องปรุงใช่ไหมครับตามท,าที่เราชอบเหมือนกันครับที่ผมมาทํางานผมคิดว่าเออเราอยากจะสร้างสีสันสร้าง ความรู้สึกกระฉับกระเฉงตื่นตัวหรือความอัอลเลนเรือให้กับคนรอบข้างคนง่ายว่าไอ้เราแต่งเนี้ยเออเราก็มั่นใจส่วนหนึ่งแต่คนรอบข้างเห็นเนี่ยมันก็จะสร้างบรรยากาศสร้างเรียกว่าแรงผลักดันให้สีสันการทำงานมันมันก็คือเออมี energy alert อ,อันนี้จริงไหมผมเคยเคยได้ยินครั้งหนึ่งแนบมีท่านวิทยากรท่านหนึ่งบอกว่าเราเราแต่งตัวไปไปสัมมนากันเนี้ยนะครับเช่นถ้าวันไหนเราผลูกน็กไทไปนะครับท่านผู้ชมฮะ ความคิดในการนําเสนองานเนี่ยมันจะออกมาเป็นทางการเกินไปมันจะแข็งแข็งมันจะเป็นเชิงวิชาการแต่วันนี้เราแต่งตัวสบายๆนะครับท่านผู้ชมฮะเวลาเราคิดงานเราครีเอทงานเนี่ยมันยังออกมายังแบบเป็นความคิดสร้างสรรค์มากคุณต้นเคยเจออย่างนี้อันนี้ผมว่าจริงนะครับแล้วอย่างหนึ่งผมต้องบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าผมได้มาทํางานอยู่ที่สถาบันแห่งนี้นะครับซึ่งโอเคว่าในในชื่อในโดยโครงสร้างเนี่ยเป็นราชการแต่ต้องบอกว่าผู้บริหารหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่ เปิดโอกาสแล้วก็ยอมรับในความสามารถมากกว่าในภาพลักษณ์ภายนอกท่านก็จะจะเหมือนกับว่าไม่ได้จํากัดหรือว่าตีกรอบเขาก็จะมองว่าเออเรามีความคิดมีคามยอมรับสิ่งที่เราทําที่เราแสดงผมก็คิดว่าน่าจะยอมรับเพราะว่านี่ก็ทํามาปีนี้เข้าไปที่สิบแล้วก็ยังไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตะกายต่อการทำงานนะครับก็จะให้ฝากถึงเพื่อนท่านจ่าการว่า อยากจะปรับปรุงบุคลิกภาพการแต่งกายคุณต้นจะบอกเพื่อนๆพอายการทั่วไปว่าอย่างไรคคือก็ต้องขอเรียนเป็นเพื่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งกายเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าเป็น first impression หรือว่าเป็นการแสดงความเป็นตัวตนของเราการแต่งกายก็ที่สําคัญเลยก็คือต้องยึดถือเรื่องของการลเทสะแล้วก็โอกาสความเหมาะสมอย่างหนึ่งก็คือต้องดูในเรื่องของความเป็นตัวของเราเองด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นว่าคนอื่นแต่งตัวคนนี้ดูแต่งแล้วดูดีดูหล่อ ดูสวยเราอ,อยากแต่งบ้างแต่มันอาจจะไม่เข้ากับบุคลิกภาพของเราหรือว่า,าไม่เข้ากับรูปร่างของเราเนี่ยมันก็จะทําให้เราเกิดความไม่มั่นใจดังนั้นผมคิดว่าหลักตรงนี้เราคงจะต้องมา m i อ and m a ทช์แล้วก็ต้องมาเรียกว่าหาความเป็นตัวของตัวเราอะนะครับถึงจะสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างสีงสันในการทํางานให้กับเราได้ครับมครับ ก็วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสาระดีๆที่คุยกันแบบสบายๆนะครแบบคุณต้นคูดน่ดนนะครับเรื่องการแต่งกายแล้วก็คุณต้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างอันหนึ่งนะครับ <S <s แต่ว่าใครจะเลือกแต่งตัวแบบไหน,นก็จะต้องดูที่บุคลิกของตัวเองด้วยดูที่ลักษณะการทํางานของตัวเองด้วยนะฮะแล้วค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งก็ <S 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 อันนี้ต้องเรียนเรียนที่ต่อนิดนึงว่าก็ไม่ได้ว่าอยากให้เพื่อนเพื่อนาการมาเรียนแบบหรือเป็นตัวอย่างใช่ครับเพราะว่าผมอยากให้มองว่าเราคงต้องค้นหาตัวเราเองและที่สําคัญลึคือเราก็ต้องรู้เรื่องความเหมาะสมการเลือกเสืที่ผมได้ได้เรียนเอาไว้นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางคนก็อาจจะมองว่าผมเนี่ยแต่งตัวโอ้โหใช้เงินเดือนเดือนน้ผมจถามเรื่องนี้เลยฮะต้องชุดแต่ละชุดเนี่ยแบรนด์มันเป็นยังไงครอ่แบรนด์นี้ผมผม ผมนิยมแบรนด์เดียวครับเมดอินไทยแลนด์ครอ๋อนีอด้ดีมากเลยนะคือต<ด>้อบอก,กว่าถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าผมแต่และตัวเนี่ยไม่มียี่ห้อ,อคือ,เ,อเรียกว่าเดินไปเห็นแขวนอยู่ริมถนนสะดุดตาถูกใจแล้วลองแล้วเรียกว่าเหมาะสมแต่ได้วเราเลือกเลือกแบบเลือกแบบสีสันสีสันเหมาะกับเราเหมาะกับเราใช่ครับก็ซื้อแต่คือจะไม่จริงๆแล้วตู้เสื้อผ้าผมเนี่ยเรียกว่าเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ดังๆตัวเราเป็นพันเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีครับคือเราก็รู้สึกว่าเรา เงินเดือนเราก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่เราก็สนุกสนานกับการมิกแอนแมทเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เรื่อยครับมีหลักในการคิดแบบนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมจะปรับใช้กันได้ตามความเหมาะสมของตัวเองและที่ว่าจะเป็นประโยชน์ในการทํางานด้วยนะครับแล้วก็ทาให้คุณต้นเนี่ยชีวิตมีความสุขนะฮะทั้งตัวและก็การทํางานด้วยตื่นมาแล้วก็คิดเออวันนี้จะแต่งตัวอะไรยังไงมันก็ทำให้เราสึกว่าเออได้ได้กระตุ้นสมองได้คิดแล้วก็ถือว่าแฮปปี้มีความสุขดีครับครับผมครับก็วันนี้ก็ เทรนนิ่งวอไนตี้ก็ขอบคุณคุณต้นภูวดนนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราแล้วก็ในตอนต่อๆไปนะครับก็จะได้เชิญคุณต้นมาอีกนะครับในเรื่องต่อๆไปนะยินดีครับถ้าเกิดว่ามันหรือว่ามันมีประโยชน์หรือว่าอะไรก็ยินดีที่จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับกับเพื่อนๆข้าราชการทุกคนครับผมวันนี้ขอบคุณคุณต้นบูวดนเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับทางเทรนนิ่งเวอร์ไนตี้ชัแนลทางเว็บไซต์ของทางสถาบันนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ